ถ้าพูดถึงไร่สตรอเบอรี่นี้นะคะ หลายคนอาจจะนึกถึงจังหวัดเชียงใหม่หรือไม่ก็เชียงราย แต่วันนี้ไม่ต้องไปไกลถึงที่นั่นนะคะ เพราะว่าดีดี้จะพาชมไปปักหมุดที่หนาวสุดกลางสยามค่ะ ที่นี่มีเกษตรกรชาวไทยภูเขาเขาปลูกสตรอเบอรี่บนพื้นที่สูง เพื่อลดการทำไร่เลื่อนลอยจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้ว จะสวยงามขนาดไหนไปลุยให้ถึงที่เลยค่ะ มาแล้วค่ะดีดี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไร่สีฟ้าแก่นมะกรูดบนพื้นที่สูงนะคะ อยู่ที่ตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะบริเวณนี้เป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆ ทั้งกะเหรี่ยง ละว้า ขมุ ส่วนใหญ่ค่ะเขาทำสวนไม้ทำไร่ข้าวโพด แต่ก็มีชาวไทยภูเขาบางรายนะคะที่เขาหันมาปลูกสตรอเบอรี่โดยเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปเก็บผลสตรอเบอรี่สดๆได้ถึงในสวนแบบนี้นี่ชิมเข้าไปแล้วแบบนี้ นอกจากเก็บผลสตรอเบอรี่แล้วนะคะ ก็ยังเปิดให้เป็นจุดเช็คอิน เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้แวะเข้ามาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะแบบนี้เลยนะ ก็พาลูกๆหลานๆมานะคะ เด็กๆก็ชื่นชอบ คุณสีฟ้ากรึงไกรค่ะ เป็นเกษตรกรชาวไทยภูเขาท่านนี้เลยก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
อ่าอาชีพหลักคน
เขาเรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรี
ชาติพันธุ์บนเขาอาชีพหลักหลักแล้วก็จะมี ข้าวโพดกับ
ด้านการพัฒนาชุมชน แต่ไม่ได้ทำงานทางด้านที่เรียนมาเลยนะคะก่อนตัดสินใจกลับบ้านเกิดค่ะ ก็เป็นช่วงที่พื้นที่เนี่ยกำลังบูมในเรื่องของการท่องเที่ยว เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมเป็นพื้นที่สูงเนาะอากาศก็ดี จนใครๆนี่นะคะ ก็ขนานนามว่าหนาวสุดกลางสยามต้องพื้นที่นี้เท่านั้นค่ะ โดยมีหน่วยงานราชการค่ะเข้ามาช่วยส่งเสริมนะคะ โดยเฉพาะเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานีก็เข้ามาส่งเสริมนะคะในเรื่องของพืชเศรษฐกิจทั้งสตรอเบอรี่พืชผักเมืองหนาว เพื่อลดการทำไร่เลื่อนลอย และลดปัญหาการตัดไม้ทำลายป่านั่นเอง บนเนื้อที่หนึ่งไร่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เขาปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ นะคะ ขณะนี้ก็ให้ผลผลิตเต็มพื้นที่แล้ว พร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเก็บผลสตรอเบอรี่แบบสดๆกันถึงในสวน บางส่วนเนี่ยก็บรรจุใส่กล่องแล้วก็วางขายเป็นร้านค้าแบบนี้เลยนี่นะ บนเส้นทางท่องเที่ยวบนพื้นที่สูงนี่แหละค่ะ เห็นแบบนี้คุณผู้ชมดูสิคะสตรอเบอรี่ผลแดงฉ่ำๆผลโตๆแบบนี้เขาขายกล่องละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเป็นชั่งเป็นกิโลกรัมเนี่ยเขาก็ขายกิโลกรัมละสามร้อยบาทนั่นเองก็ไปเลือกซื้อกันได้นะคะ โดยพื้นที่ปลูกสตรอเบอรี่บนเนื้อที่หนึ่งไร่เนี่ยมีรายได้เข้ากระเป๋ากระเป๋าเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะ แล้วก็จะเหลือกำไรประมาณ แปดหมื่น บาททำให้ชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงมีรายได้เสริมเพิ่มมากขึ้นจริงๆค่ะ ส่วนสตรอเบอรี่ที่เห็นอยู่นี้คุณผู้ชมคะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะคะเห็นแบบนี้แล้วใครอยากจะไปปักหมุดหนาวสุดกลางสยามก็มากันได้เลยนะคะที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกำลังขึ้นชื่อเลยนะคะไปเก็บสตรอเบอรี่ผลสดๆกันได้ถึงสวนเลยนะคะพิกัดอยู่ที่ไร่สีฟ้าแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ